ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะมา พาชมนะครับรถ Dio ไฟฟ้านะครับ ผมก็ทำมาร่วมๆสองเดือนแล้วเนาะก็ใช้มาตอนนี้ก็ อยู่ที่ประมาณหกร้อยสิบเอ็ดโลแล้วนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ทำมาแล้วก็ใช้มานะครับ วิ่งมาหกร้อยกว่าละ อันนี้ผมจะเน้นเป็นแบบ ให้มันเดิมที่สุดนะครับก็คือ ก็จะเป็นแข้ง นะครับทำเป็นแข้งเดิมนะครับไม่ได้เป็นไม่ได้ทำเป็นสวิงอาร์มเนาะทำเป็นแบบแข้งนะครับ แข้งเดิมฝั่งนี้ใช้แค่โช้คตัวเดียวนะครับ แบตนะครับส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปเจาะเจาะรายละเอียดนะ ส่วนแบตก็จะเป็น แบต เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับสามสิบแอมป์นะครับจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัว เอ บี เอส ตัวนี้ก็สามารถ ดูผ่าน มือถือได้นะครับว่าแบตมันทำแบตมันเหลือเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตั้งค่าสามารถตั้งค่าในมือถือได้เนาะ แล้วก็มีจอนะครับจออยู่ที่นี้ จอตัวนี้กันน้ำนะ อันนี้เป็นจอ เอ บี เอส นะครับ ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบเก้าโวลต์เนาะ กับอีก แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของแบตนะ อ่าแล้วก็มี ที่ชาร์จนะที่ชาร์จนะครับ ตัวชาร์จจะอยู่ตัวนี้ จะเห็นจะสังเกตเห็นอยู่ตัวนี้ อ่า แผ่นอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยอ่าฝั่งนี้เห็นชัด อีกฝั่งเห็นไม่ชัดตัวนี้จะเป็น อ่าตัว on board charge นะครับ เจ็ดสิบสองโวลต์สิบห้าแอมป์นะครับ ก็สามารถชาร์จไฟบ้านได้เนาะ ปกติแล้วไอ้ตัว on on board charge เนี่ยมัน มันจะมีตัว ปลั๊กมาให้นะครับก็คือเป็นปลั๊กลักษณะ อ่าแบบนี้หัวปลั๊กก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ฝั่งด้านนี้มันจะเป็น เป็นปลั๊กเสียบที่สำหรับเอาไปเสียบกับ อ่าไอตัว ตัว on board อะ เหมือนเหมือนปลั๊กแบบเนี้ย เหมือนเหมือนปลั๊กแบบนี้อ่าเหมือนปลั๊กแบบนี้นะครับ แต่มันจะเป็นอันใหญ่เนาะมันจะเป็น ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ก็ แต่ผมไม่ได้ใช้นะผมเพราะว่า ผม เอ่อเอามาชาร์จ ชาร์จเป็นแบบ สามารถเอามาชาร์จเป็นแบบไฟบ้านแบบนี้ก็ได้ที่มันมีหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถ เอาไปชาร์จสถานีที่ ตามปั๊มได้นะตามปั๊มได้ครับผมเอาไว้ตัวนี้ เอามาไว้ตรงที่ เป็นตัวเติมน้ำมันรถนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ นะ เปิดฝาตรงนี้ก็เห็นแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ นะ อันนี้เสียบปั๊มได้นะครับ เสียบชาร์จที่ปั๊มได้ อันนี้เป็นไฟบ้านก็ถ้าอยู่บ้านก็เสียบบ้านได้นะครับ ก็เปิดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป กดกดเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ตอนถอดน่ะ มันไม่มีตัวยึดจุดนี้ เราต้องจับแบบนี้ไว้นะครับ จับแบบนี้ไว้แล้วก็ ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะแน่นหน่อยนึงอ่า เราต้องเราต้องจับแบบนี้ไว้นะครับ กดกดกดไว้หน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับที่ชาร์จเนาะ ก็ถ้าชาร์จเสร็จก็ดึงออกก็ปิดฝานะครับ แล้วก็มาเสียบแบบเดิมอ่า คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวชาร์จ ส่วน คันเร่งนะครับ คันเร่งก็จะเป็นคันเร่ง ไฟฟ้าเป็นแบบเป็นแบบกล่องแล้วก็มีสายสลิง นะครับ สายสลิงก็คือเป็นสายตัวที่ของเดิมมันแหละนะครับ แต่สายเนี่ยเราต้องเปลี่ยนใหม่เนาะอ่าแต่เราใช้ประกับคันเร่งเดิมอะไรเดิมนะครับ แต่สายตัวเนี้ยตั้งแต่ตัวนี้มาเราเปลี่ยนใหม่ นะครับ เพราะว่ามันจะมันจะมาแถมกับไอตัวกล่องคันเร่งให้นะครับ เราต้องใช้ของมัน นะครับ ก็ตัวกล่องคันเร่งผมจะไว้จุดนี้นะครับ มันจะมีแผ่นโล่งๆติดไว้แบบนี้นะ อยู่เฉียงๆแบบนี้นะครับ อ่าจะอยู่ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้เหมือนเดิม เน้นเน้นแบบเดิมๆนะครับ ก็โช้ค ตัววัดไมล์รอบไมล์อะไรก็ใส่ให้มันครบเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ปกติแล้วมันไม่มีเนาะ ก็ใส่ให้มันครบไปนะครับ ฝั่งด้านฝั่งด้านนี้ก็เป็น จานดิสเนาะ ก็จะมี แบบเดิมนะครับ จานดิสเดิมอะไรเดิมอยู่ฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นของแต่งละ ปกติมันจะเป็น อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนซื้อมาเราซื้อแค่โครงเข็นเนาะ เราไม่ได้เอาแบบเป็นแบบมีโช้คมีล้อนะครับ อันนี้เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ ซื้อเพิ่มซื้อมาใส่เองนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะ ปั๊มข้างหลังนะปั๊มข้างหลัง จะใช้ฝั่งนี้นะครับ ปกติแล้วฝั่งด้านนี้มันจะเป็นสายสายสลิงนะครับ ที่ที่ที่ปกติแล้วมันจะอยู่ตรงนู้นเนาะ แต่ตอนเนี้ย เปลี่ยนเป็นล้อไฟฟ้าแล้วเราต้องทำเป็นแบบดิสนะครับทำเป็นแบบดิสเนี่ยก็คือเราต้องมีปั๊มคอมไบนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเอาไป ลงใน อ่า YouTube เอ้ยโทษทีใน Facebook นะครับว่าปั๊มคอมไบเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวก็จะหาอุปกรณ์แต่ละอย่าง ที่ที่ที่ใส่ไว้นะครับ ก็จะเอาลงไว้ใต้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ก็จะปั๊มคอมไบจะติดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อ สายสายถักนะครับเป็นสายถัก ที่เป็นอันนี้ออกมาข้างหลังฝั่งนี้เห็นไหม ผมจะลอดตั้งแต่ข้าง ล่างนู่นเลยนะครับลงมานะครับออกมาฝั่งนี้ ก็ขึ้นมาแล้วก็มาหาปั๊มตัวนี้นะครับ ส่วน ตัวนี้ก็ทำเองก็ซื้อเหล็กมาทำเองหมดเลยนะครับ ก็มาตัดมาต่อมาเชื่อมอะไรเนี่ย ให้ได้เป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำตัวเนี้ย เราต้องมาทำฝั่งนี้ก่อน เราต้องไปทำฝั่งนี้ก่อนก็คือตัวเนี้ยเราทำไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ยผมทำไม่ได้เนาะก็คือเราต้องไปกลึงตัวนี้ออก ตัวนี้ต้องไปจ้างให้ร้านเขากลึงออกนะครับ ปกติแข้งแข้งเดิมเนี่ย ฝั่งทางเนี้ย มันจะเป็นตัวเบรกมันจะเป็นปั๊มเบรกนะครับ เป็นปั๊มเบรกเออเป็นผ้าผ้าผ้าเบรกแบบ อ่า ยังไงอะเหมือนอยู่ข้างในอะนะครับอยู่ข้างในอะ ก็ไปไปกลึงตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ ตัวนี้ ก็ไปให้ร้านเขาเชื่อมให้นะครับอสองอย่างเนี้ยต้องต้อง ต้องจ้างให้ร้านทำนะครับ อันนี้เป็นแผ่นอลูมิเนียมเนาะก็ให้ร้านเขาเชื่อมแผ่นอลูมิเนียมติดกับตัวนี้ นะครับเพราะว่าตัวนี้มันมันแยกออกกันได้มันแยกกับตัวนี้ได้นะครับ สองตัวนี้จะไม่ติดกันสามารถแยกออกมาได้ ก็ เอาสองอันเนี้ยไปไปคนละร้านเลยนะครับคนละร้านเลย แล้วก็ส่วนเจาะเจาะรูตัวเนี้ยเรามาเจาะเองได้นะครับตอนนี้ผมมาเจาะเองเนาะ ตัวรูตัวรูเอ้ยตัวตัวรูเดิมเนี่ย เรา เอาเน้นแบบรูเดิมของล้อเดิมของมันได้เลยนะครับมันจะมี รูของล้อเดิมอยู่แล้วนะครับเราก็เอาเอาตามตามนั้นไปเลยนะครับตามนั้นไปเลยเนาะไม่ยากนะครับ อ่าตัวนี้มาเจาะเองได้ ส่วนพอเราได้ฝั่งนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราถึงจะมาทำฝั่งนี้นะครับ เราถึงจะมาทำฝั่งนี้ก็คือพอเราเอาตัวนี้ใส่ไปแล้วปุ๊บเราขันน็อตให้ล้อมันอยู่กับที่แล้วเราถึงจะ เราก็ค่อยมาทำตัว ตัวอาร์มรับ ล้อด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้มัน มัน balance กัน นะครับแต่เราเน้นเป็นแบบ โช้คเดี่ยวเนาะโช้คเดี่ยว ถ้า จะเอาเป็นแบบ swing arm ก็ได้มันก็จะไปอีกอีกแนวหนึ่งนะครับมันจะดูไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะครับแต่แบบนี้มันจะดูแบบเดิมๆมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็เอาฝาครอบอให้มันดูเหมือนเดิมนะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเราเราใช้เป็นแข้งเดิมของมันนะครับเราไม่ได้มาทำเป็น swing arm เนาะมันก็เลย อาจะดูแบบเดิมๆนะครับดูแบบเดิมๆ ฝั่งทางนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับส่วนเบเกอร์นะครับเบเกอร์เบเกอร์ที่ที่เอาไว้ตัดตัดไฟนะครับตัดไฟแบตผมเอาไปตัวนี้ ผมเจาะผมเจาะ ไอตัวนี้เลยเห็นไหม ตัวตัวพลาสติกข้างล่างนะครับเจาะตัวพลาสติกข้างล่างเลย ก็เจาะเป็นเป็นสี่เหลี่ยม ให้เท่าให้เท่ากับตัว ตัว ตัวเบเกอร์นะแล้วก็ ติดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะใส่ได้พอดีเลยนะครับอันนี้ก็ปิดได้พอดี ส่วนกล่องนะครับ กล่องคุม ผมเอาไว้ตรงนี้ เห็นไหม อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะมันมืดนะครับ ก็อยู่ตัวนี้แหละนี่ ที่เป็นคีบคีบคีบตัวนี้แหละนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องนะครับ กล่องฟา รู้สึกถ้าจำชื่อจำชื่อไม่ผิดก็น่าจะเป็นกล่องฟาไดนะครับ กล่องฟาได อ่า เป็นกล่องตัวใหญ่เนาะ ที่สามารถรองรับ ตัวล้อ สามพัน วัตต์ได้นะครับ รองรับตัวล้อ สามพัน วัตต์ได้ ก็ ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นล้อ สองพัน วัตต์นะครับเห็นไหม ตัวนี้เป็น สองพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นล้อ สองพัน วัตต์ แล้วก็ใช้ไฟ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ก็ทำเดิมๆนะครับทำเดิมๆมากที่สุด เดี๋ยว แต่ละอย่างที่ที่ผมพูดไปเดี๋ยวผมจะเอาไป โพสต์ลงในใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าว่าทำยังไงบ้าง รวมถึงไอ้ตัวนี้ด้วย นะครับที่ที่เอามาที่ที่เอามาทำเนาะ ก็มีตัวนี้อยู่นะครับว่าว่าเอามาเจาะยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ให้ให้ร้านเขาเชื่อมยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ